ชอบไหมครับ
ชอบครับ มันสวยมากเลยอะ เออผมว่าจะถามพี่อยู่ ทำไมถึงกลับเร็วจังอะครับ มันอีกตั้งหลายวันไม่ใช่เหรอ
ก็มีคนบอกคิดถึง อยากเจอหน้า อยากคุยด้วย ถ้าอยู่ด้วยกันก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ
ครับ แล้ว อยู่ที่นู่นกินกาแฟแทนข้าวปะเนี่ย
ก็บอกให้กินข้าวด้วยไม่ใช่หรือไง
ทำงานที่บอสตันหนักไหมครับ ผมมาเป็นห่วงพี่นะ
นอนรู้ไหม ว่าจริงๆแล้วงานที่บอสตันไม่หนักหนาอะไรเลย แต่ทุกครั้งที่พี่หันไปแล้วไม่เจอนอตอยู่ข้างๆมันยากสำหรับพี่มากเลย ที่พี่พยายามจะบอกก็คือ มีนอตอยู่ด้วย มันดีกว่าจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ช่วยอยู่กับพี่ตลอดไปเลยได้ไหม เป็นแฟนกับพี่นะครับ
ขอรักเธอได้หรือเปล่า ขอแค่เพียงคอยเฝ้ามองไม่ต้องการอะไร สิ่งไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันให้ได้ทุกอย่าง
ครับ
พี่อะขี้โกง ผมคิดถึงพี่แทบตายอ่ะ พอได้คุยกันพี่ก็ขอวางสายก่อนอ่ะ ผมคิดถึงพี่แค่ไหนพี่รู้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง เดี๋ยวจะให้นอนกอดทุกคืนเลยโอเคไหมครับ ขี้แย่เอ้ย
ต้องเลย ขอบคุณนะครับ
พี่สิ เป็นคนต้องขอบคุณเรามากกว่า
จุกนี้ คิดดอกเบี้ยนะครับ
จ่ายได้ไม่อั้นอยู่แล้ว
เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินเข้ามาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป